เฒ่า ใกล้สิฮอดมื้อลุ้นโชคแล้วเด้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่ 31 แล้วเนาะ
31 แล้วติ
แม่น
โอ้ คือไวแท้ล่ะนี่
ไวอยู่เด้เนาะ
แป๊บๆ โอ้ย สิจ่ายค่าเช่า ค่าบ้าน ค่าหยังแล้วตัวนี้ ผ่านไปไวแท้
ไวคักแท้นี่ว่า เว้าแล้วเฒ่า คันถ้าเจ้าถืกรางวัลที่ 1 เนี่ย เจ้าสิจัดการกับเงินก้อนนี้จั่งใด
โอ้ วันที่ 1
เออ
มันก็ได้หกส่วนเนาะ
หก 6 ล้าน 6 ล้านใบหนึ่ง
เจ้าก็ไปส่วนหนึ่ง อีกห้าส่วนข้อยก็เอาแล้วเนาะ ข้อยเก็บไว้
เอ้า เจ้าสิเก็บไว้หยังก็หลายแท้
เอ้า เดี๋ยวข้อยได้จ่ายอันนั้นจ่ายอันนี้เด้เนาะ
จ่ายหยัง ของในครอบครัวข่อยเด้จ่ายอะ
โอ้ จ่ายก็บ่พอก็จั่งค่อยมาเอานำข่อยแล้วเนาะ ข่อยก็ไว้ใช้ ไปหั้นมานี่แหน่ ออกนอกบ้าน
ออกนอกบ้านไปไส เว้าจั่งซี้
ผู้ชายก็มีหม่องไปอยู่หั่นล่ะเนาะ ไปหาหมู่หาพวก
บ่ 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 จั่งใดก็บ่ได้ สิแบ่งให้ข่อยส่วนเดียวได้จั่งใด
เอ้า ข่อยเป็นคนซื้อเนาะ
เงินตั้ง 6 ล้าน เจ้าเป็นคนซื้อ
เออ
แล้วข่อยเป็นคนจ่ายเด้ เพราะว่าเจ้าต้องมาขอเงินกับข่อยไปซื้อแม่นบ่
โอ้ ข่อยมาขอจริงอยู่ เจ้าสิฮู้ติว่าข่อยขอไปซื้อหยัง
เอ้า เจ้าก็บอกว่าไปซื้อรางวัลเนาะ
รางวัล ขอ แต่บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ถืกกันว่าตอนขอ แต่อันนี้มันถืกแล้ว ก็เป็นส่วนของข่อยแล้วเนาะ หลายกว่า เพราะข่อยเป็นคนย่างไปซื้อ ข่อยก็ลงทุนเด้ ข่อยลงทุนเด้เฒ่า ลงทุนย่างไปซื้อ เมื่อยเด้ เออ เพื่อสิได้นี่
บ่ บ่ บ่ยุติธรรม จั่งซี้ บ่ยุติธรรมเลย ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งติ มันเป็นเงินข่อยเนาะ
คนละครึ่งบ่ได้ดอก คนละครึ่งบ่ได้ดอก ข่อยเป็นคนลงทุนหลายกว่าเจ้า เป็นคนย่างไปหาซื้อ ว่ามันอยู่หม่องใด อยู่ไส หม่องใดมันถืก ข่อยจั่ง
ถ้าบ่ขอเงินนำข่อย แล้วเจ้าสิซื้อได้จั่งใดเอา ถ้าข่อยบ่ให้อะ
ถ้าข่อยซื้อบ่ถืก เจ้ามาสิได้ เออ
แต่ถ้าบ่มีเงินซื้อ เจ้าสิได้จั่งใดเอา รางวัลนี่
ได้ละแม่ มันก็ฮู้ว่ามื้อโชคของเจ้าของก็ได้อยู่หั่นล่ะ
บ่แม่นดอก
เอาส่ำนั้นล่ะ
จั่งใดก็ต้องแบ่งคนละครึ่ง
โอ้ย แบ่งบ่ได้ แบ่งบ่ได้ เจ้าเอาส่ำนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
โอ้ย บ่ยอมดอกเด้อ คันสิเอาส่ำนั้น
ส่วนที่เหลือส่วนของข่อย
เฮ้ย บ่
ตกลงตามนั้น
บ่ คันซั่นก็บ่ต้องซื้อ
โอ้ย
คันว่าจั่งซั่น คันบ่แบ่งคนละครึ่งนี่ คือบ่ต้องซื้อเลย
โอ้ย บ่ซื้อก็บ่ซื้อ บ่เอาดอก